ล่าสุดเร็วๆนี้มีเรื่องแบบว่าการ เขาเรียกว่าอะไรอะเอางานคนอื่นมาเป็น reference แล้วก็มาสร้างงานของตัวเองขาย เนาะ
อืม
อืม มีความคิดเห็นยังไงบ้าง
คือจริงๆนะ ในความเป็น reference อ่ะ มันไม่แปลกคือก็ก็ใช้ความเป็น reference เหมือนกัน แต่ก็ เป็น reference อ่ะมันก็มันก็ต้องมีความต่างไปจาก ต่างไปจากต้นแบบเนาะ
อืม
เพราะว่า ข้อหนึ่งเลยอ่ะ มันคือความเคารพในตัวเองเนกอะปะ เออถ้าเราเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วอะทำไมเราจะต้องไปทำให้มันเหมือนงานของคนอื่นเป๊ะ
อืม
ๆเออคือก็รู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกภูมิใจกับตัวเองอะ เราจะไม่เอางานของคนอื่นอะ มาแอบอ้างว่าเป็นงานเรา เพราะว่าเราเรารู้นี่ว่าอันนี้คือมันไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างขึ้นอะมันไม่ใช่สิ่งที่มาจาก
อืม
มาจากเราร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
อืมอืม
นะก็รู้สึกแบบนี้ แต่ว่าคือมันก็ห้ามไม่ได้อะเนาะ
อืม
ว่าเออ มันมันมันขึ้นอยู่กับมันขึ้นอยู่กับตัวคนทำอะค่ะคือเราก็จะแบบไปห้ามไม่ได้ว่าเฮ้ยห้ามเอาเล็บมาจากคนอื่นนะแบบเนี้ย
อืม
แต่ก็ ก็เตือนไว้ว่าถ้าคุณเอาเล็บมาจากคนอื่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็คืออย่างแรกคุณไม่เคารพ ความเป็นศิลปินคุณคุณไม่เคารพความสามารถของตัวเองข้อหนึ่งละ แล้วข้อสองก็คือคุณเอาตัวเองไป ไปเกี่ยวพันกับสิ่งที่มันอาจจะสร้างปัญหาในอนาคต สมมติว่าอยู่ดีๆอ่ะงานชิ้นนั้นอ่ะมันดังขึ้นมาแล้วคนอื่นไปเห็นน่ะ คืออนาคตคุณก็แบบดับวูบเลยนะ
เอออันตรายอันตราย
ก็เห็นมาหลายคนละ
ใช่
ใช่ใช่มันอันตรายคือช่วงเนี้ยอ่าทุกอย่างมันอยู่บนโซเชียลอะค่ะ ทุกอย่างมันหาได้เนาะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดังขึ้นมาจากสิ่งที่มันไม่ใช่ของคุณร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
อืมอืม
แล้วมีคนมาจับได้อะ ข้อหนึ่งคือก็อาจจะโดนเรื่องของกฎหมายแต่ว่า บางที่เขาก็อาจจะแบบตามมาไม่ถึงแต่ข้อที่สำคัญก็คือคุณก็จะโดนแบบโดนการลงโทษจากสังคมอ่ะ
อืม
แล้ว
อืม
แล้วสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดอ่ะมันก็จะ วืบหายไปเลยแล้วคนก็จะมองว่า คุณเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถืออะค่ะเพราะจริงๆอ่ะการทำใช่มันไม่ลดลงเลยมันหายไปเลยจริงๆ
อืมความน่าเชื่อถือจะลดลง ก็หายไปเลย
เออเออคือเคยเห็นมาหลายคนละที่แบบพอมีเรื่องของงานที่แบบเป็นเรฟแบบ trace มาร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ย พอหลังจากนั้นอ่ะคือเขาหายไปจากวงการไปเลยหรือเขาอาจจะแบบไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรแต่ก็
อืม
ความภูมิใจในตัวเองอ่ะ
อืมอืม
เนอะ
จริงจริง
อืม
โอเคอันอีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วอย่างพวกการ์ตูนเนี้ยล่ะ ถ้าไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เอามามาปรับแต่งเอ่อมาเป็นในสไตล์ของเราเนี่ยมันถือว่าผิดไหมอันนี้นี่ผมไม่แน่ใจ สามถอนแบบ <laughs> ถามความคิดเห็นหน่อย
คือ ก็ ก็แล้วแต่จริงๆนะหมายถึงแบบ
หรอ
เออในความเป็นในความเป็นคนสร้างสรรค์งานอ่ะมันควรจะมีลายเส้นของตัวเองถูกปะ
อือฮึ ครับ
แล้วลายเส้นนั้นอ่ะมันคือถ้าคุณอยากจะ ดังหรืออยากจะมีคน รู้จักมากขึ้นจริงๆอ่ะมันต้องเป็นลายเส้นที่คนมองเห็นแล้วจำได้
อืม
ว่ามันเป็นงานคุณ อย่างแบบเดอะดวงอะไรเงี้ยใครมองเห็นใครก็จำได้ว่านั่นคืองานเดอะดวง อย่างมูนินน่ะ
อืม
คนเห็นที่ไหนก็จำได้ว่าเป็นงานมูนินแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าแบบเรา เอางานของคนเอาลายเส้นของคนอื่นมาใช้อ่ะแล้วพอเอาออกไปสู่ตลาดแล้วคนดูแล้วจำเราไม่ได้แต่จำ จำลายเส้นของต้นฉบับได้
ต้นฉบับได้
เออแบบเนี้ย มันก็ มันก็อาจจะได้เงินน่ะแต่ว่า มันก็ไม่ได้ในเรื่องของการสร้างแบรนด์อะเรามองถึงการสร้างแบรนด์
อืมเรามองในแง่ธุรกิจเนาะอ่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
ใช่ใช่คือก็ก็มองว่าอย่างการทำ NFT มันก็คือเหมือนการสร้างแบรนด์อ่ะมันเหมือนเหมือนการสร้างบริษัทขึ้นมาสักบริษัทหนึ่งอ่ะ การทำบริษัทหรือการเริ่มต้นธุรกิจต่างๆคือมันต้องมีความมันต้องมีความแหวกแนวเนาะมันต้องมี ความ unique อ่ะถ้ายิ่ง unique มากคุณก็จะดังได้โดยที่ ไม่ต้องแบบมันอาจจะไม่ได้สวยมาก แต่คือถ้ามีความแตกต่างมีความ
อือหือ
unique มันก็เกิดได้แบบนี้ค่ะ แต่ถ้า ทำมาแล้วมันก็เหมือนกับที่ใครๆเขาเห็นในตลาดอ่ะ อืมมันก็ยาก
อืมจริงๆเห็นด้วยครับผม